ครับวันนี้คุณอยู่กับผม Viva-Tz นะครับอ่ะ มาดูการอัปเดตนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสาม กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เออ แต่ก่อนอื่นเลย ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยครับ เพื่อนๆอาจจะรู้บ้างแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมติดธุระเนาะ ผมก็เลยมาทำช้าให้เพื่อนๆสักสองวัน เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะทำไว้ให้จะไม่ให้มันขาดนะครับ มา การอัปเดตนะครับ ในรอบนี้ค่อนข้างจะมีการอัปเดตที่เยอะ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพูดนอกเรื่องจากหน้าเพจก่อนนะครับ เพราะว่าในหน้าเว็บไซต์หรือหน้าเพจเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในขั้นตอนต่อไป แต่อันเนี้ยผมไปย้อนฟังในไลฟ์ที่เขาพูดมานะครับ ก็จะมีเรื่องที่ผมรู้สึกว่าแอบดีใจขึ้นมานิดๆนึงนะครับ ก็คือเรื่องบอทนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นบอท Data Macro เนี่ยจะเด้งหลุดออกจากเกม แล้วถ้ามีการทำล็อกซ้ำๆแบบนี้ครับ โปรแกรมจะมองว่าเป็นการใช้โปรแกรมช่วยเล่น ก็จะทำการแบนได้ในระดับต่อไปนะครับ ซึ่งเขาทำการแบนไปแล้วเนี่ย ผมเห็นนะ เมื่อวันก่อนถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณเกือบ สองหมื่น ไอ ดี อ่ะ หายไปพอสมควรนะครับ เรื่องบอท ซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันหายพอสมควรและตอนนี้มันก็เริ่มจะกลับมาใหม่ แล้วก็มีบางคนบอกว่ามันเริ่มโดนแบนกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาไปดูคืนนี้ในไลฟ์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามไว้เนาะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปดูกัน ก็พูดถึงเรื่องบอทนิดนึงนะครับ ก็ช้านิดนึงที่ทำออกมา แต่ก็ดีกว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะครับ เออ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าใครบอทอยู่ก็อย่าไปบอทมันเลยครับ คุณจะเสียรายละเอียดในการเล่นเกมไปเนาะ เออ บรรยากาศที่คุณจะได้เพื่อนร่วมทางที่คุณจะร่วมเดินไปด้วยกัน เออ คุณอาจจะสนุกแค่ฟาร์มของมาใช้ด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายอะครับ เกมเขาออกแบบมาให้เราอะเล่นไปด้วยกันนะครับ มีเพื่อนเล่นไปด้วยกัน ทำนู่นทำนี่ทำ quest เดินชมบรรยากาศเก็บเลเวลไปถึงจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ เออ อย่าเอาเปรียบกันเลยนะครับ คุณไม่ได้เท่หรอกในสายตาคนอื่นน่ะ คุณก็เหมือนโจรคนหนึ่งที่หลบๆซ่อนๆแหละครับ เออ อันนี้ผมไม่ได้อวย GGT นะ เขาทำดีเราก็ต้องออกมาชื่นชมเขาบ้างนะครับ ไม่ใช่จะจ้องแต่จะด่ากันอย่างเดียวเนาะ ต่อไปก็มาดูว่าเขามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีอัปเดตสามส่วนเหมือนเดิม ก็จะเป็นโปรโมชั่น เป็นอีเวนต์นะครับ โปรโมชั่นเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังเนาะ อ่า แล้วก็อีเวนต์กับคอนเทนต์เนี่ย เขาก็จะสิ้นสุดกิจกรรม Thanksgiving Day แล้วนะครับ เออ ก็จบไปสำหรับที่ไปแลกคอร์สกองไฟกัน แล้วก็มีเรโน่เข้ามานะครับ เป็น กิจกรรมเอาเอา Energy Crystal เนี่ย ไป enchant ของให้มันดีมากขึ้น เช่น เป็น Corsair รูเป็น Mage Hat รูเป็นแว่น Dex ปกติแว่น Dex มันจะได้ Dex แค่หนึ่งใช่ไหม อันนี้ถ้าเราทำเสร็จอ่ะ มันจะได้ยิงไกลเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เพราะมันรายละเอียดมันยาวมากใน พี อาร์ ที ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เนี่ยครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนาะ เออ แล้วก็มีการเพิ่ม Nightmare Pyramid Card เข้ามานะครับ ก็ดีเหมือนกัน ไอตัวที่อย่างเป็นตัวหมาเน่า ตัววัว ตัวมัมมี่เนี่ย ก็จะมีการ์ดที่เป็น Nightmare ของมันแล้วนะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะ ต่อไปก็อัปเดตก็คือ อันนี้ดีครับ Loot Item จาก เจ็ด วิเนี่ย ปกติอะเมื่อไอเทมตกพื้นอ่ะ คนอื่นจะสามารถ loot item เราได้เนี่ย เจ็ดถึงแปด วิใช่ปะเหมือนที่ผมอยู่แมกมาแล้วโดน mechanic มากรีดกรีดกระจายเลยเนี่ย ต่อไปก็จะเพิ่มเป็น สามสิบ วิแล้วนะครับ เออ อันนี้คือดีดีงามมากนะครับ คือถ้า สามสิบ วิเรายังไม่เก็บอีก ก็เขา loot ไปก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ไปว่าเขาไม่ได้ อ่า แล้วก็ส่วนที่เหลือก็แก้ไขตามนี้ครับเนาะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาอ่านเอาละกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ อ่า Nightmare Pyramid Card นะครับ ที่ก็เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ ก็จะเป็นเซตพวกนี้ ที่เพื่อนๆเห็น อ่า ก็รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวค่อยเข้ามาอ่านกันแล้วกัน เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเร็วๆเนาะ เออ ก็อันไหนน่าสนใจเพื่อนๆก็ไปล่าได้ครับ ที่จะพาไปดูอัปเดตต่อมานะครับ Pink Flower Score ครับ ไข่ใหม่นั่นเอง เออ แต่ไข่เนี้ยเห็นเขาว่ากันว่ามันค่อนข้างจะออกง่ายนะครับ ในของหลายๆอย่าง ซึ่งของมีอะไรบ้าง ก็มีที่เด่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็น บิสนะครับ ชุด บิส เนี่ย มันจะบวก เอ เอส พี ดี เมื่อเราบวกถึงตามที่มันต้องการเนาะ แล้วก็มีคอร์ส คอร์สส่วนกลาง เออ มีแล้วนะ ไม่แพงด้วย ผมซื้อมาแล้ว อันนี้ประมาณ เจ็ด เอ็ม เองในเกมอ่ะ เออ ก็ค่อนข้างถูกดีครับ เอาเอาไว้ออฟได้ แล้วก็มีคอร์สนางเงือกกับหูใหม่มาแล้ว ซิกกันวิงนะครับ ก็จะเป็นหูบวก เอ เอส พี ดี โดยตรงเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นใบการันตีแล้วก็ของแร่ๆครับ แล้วก็พวกยาปั๊มขยะ ถามว่าผมจะเปิดไหม ผมกำลังชั่งใจอยู่ครับ อาจจะเปิดหรือไม่เปิดเนาะ เพราะว่าผมอยากได้ชุดบิทที่เป็นบวก เอส พี ดี เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันมา อ่ะ ก่อนไปดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างคร่าวๆ ก็มีคอสวิกที่เป็นโลเวอร์นะ แต่ใส่ทั้งหัว ผมก็งงเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็สวยหรือเปล่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นนี่ ยา ยาปั๊ม ยาปั๊ม แล้วก็จะมีหมวกที่เขาบอกว่าเกลือกันนะ เป็นหมวกเลยอะ โอเค ก็มาอ่านคุณสมบัติเอานะครับ อ่า แล้วก็มีชาพวก Shadow ครับ Spirit Shadow Caster Shadow Magic Magic Magical นะครับ อืม แล้วก็ใบการันตี อาวุธใบการันตีชุดเกราะบวกแปดนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยที่ผมอยากได้ก็คือนี่ครับ แต่คนอื่นอยากได้เปล่าผมไม่รู้นะ แต่ก็ค่อนข้างจะมีราคาที่สุดในไข่นี้นะครับ ก็คือ Bit Earring ครับ ก็คือ ฮิตบวกห้า ทุกๆการอัปเกรด สอง ชิ้นฮิตเพิ่มอีกหนึ่งนะ แล้วเมื่ออัปเกรดถึง เจ็ด เอ เอส พี ดี บวกหนึ่ง ตรงๆเลยนะครับ บวกหนึ่ง ตรงๆเลย ถ้าเราใส่กับ Pendant นะครับ เออ แล้วมีผลรวมบวก สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย เอ เอส พี ดี บวกอีกหนึ่ง เท่ากับว่า ถ้าเราใส่ตัวนี้บวกเจ็ด ได้ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่ง อ่า เดี๋ยวพาไปดู Pendant แล้วถ้าเราใส่ Pendant อีกเนี่ย บวกหนึ่ง ก็เท่ากับ เอ เอส พี ดี บวกสอง แล้วถ้า สอง ชิ้นเนี้ย บวก สิบห้า ขึ้นไปก็คือบวกเจ็ด กับบวกแปด เนี่ย ได้ เอ เอส พี ดี บวกอีกหนึ่ง ก็เท่ากับว่าถ้าเราใส่ชุดเนี้ยครบบวก สิบห้า ได้ เอ เอส พี ดี สาม เลยนะครับ เออ ถือว่า ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าโอเคเลย สามารถทำ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ได้เลย ผมอยากเก็บเอาไว้ให้บิชอปผมใช้เนาะ ซึ่งผมจะต้องขอดูก่อนว่าจะซื้อมาเปิดหรือว่าเก็บตังค์เอาไว้เพื่อไปซื้อชุดที่เขาบวกกันมาพร้อมเลย สิบห้า ดีกว่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนะครับ อาจจะเปิดหรือไม่เปิดเนาะ แล้วก็มี silk card เหมือนเดิม ซึ่งออกยากมาก แล้วก็แว่นโปลิง sun card นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอย่าหาผมทะลึ่งนะ ตอนแรกผม ตอนแรกที่มันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ผมมองเป็นแว่นเสื้อใน <laughs> เออ ก็ขอโทษทีนะ ขอโทษคนออกแบบด้วยนะครับ พอดีผมมองเป็นอย่างนั้นเอง เออ อาจจะหาว่าผมทะลึ่งก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ดีอยู่นะครับ มีรูด้วย เด็กบวกหนึ่งลดลาย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ซึ่งก็ค่อนข้างออกยาก แล้วก็ค่อนข้างมีราคาที่สูงครับ อ่า แล้วก็เป็นคอร์ส garment นะครับ เป็นคอร์สน้องแมว วงฟุ้งฟิ้งนะครับ แล้วก็หนีหูใหม่เนาะ เอ พี ดี บวกหนึ่งตรงๆสำหรับสายบางอาชีพตามนี้นะ ที่เหลือก็ลองอ่านดูครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอร์สส่วนกลางที่โอเคเหมือนกัน โอเค ที่เหลือก็จะเป็น Shadow ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ อ่า นี่คือรายการอัปเดตของไข่นะ แล้วยังไม่จบนะครับ ต่อไปก็คืออัปเดต Golden Angling Coin ก็คือเมื่อเราเปิดไข่อะครับ มันจะได้ Golden Angling Coin ตัวเนี้ยทุกครั้งนะครับ สมมุติคุณเปิด ยี่สิบ ใบ คุณก็จะได้ ยี่สิบ เหรียญ แล้วถามว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไปทำอะไร เอามาแลกของตามนี้ครับ อืม ไอพิกัดตามเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆมาลองอ่านดูแล้วกัน แต่จะพูดถึงส่วนหลักๆก่อน ก็คือเนี่ย สมมุติผมเปิด ยี่สิบ ใบ ผมก็จะเอามาแลกอันนี้ได้ small mana potion ใช่ไหม potion ไม่ใช่ poison small mana potion สาม อัน อ่า แต่เราไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ครับ ไข่ต่อๆไปเราเก็บสะสมไว้ได้ เดลไม่ได้ แต่เก็บเข้าคลังได้ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ มาแล้วปีกดำครับ costume แต่ถามว่าใช้เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย นะครับ อืม เอาเรื่องเหมือนกันก็ลองคูณไปดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ ซึ่งน่าจะเป็นหลักแสนนะ เห็นคนก็พูดกัน ก็ ไม่น่าจะไหวครับ แต่ก็มาเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ กดใช้อันไหนได้บ้างอะไรได้บ้างเนาะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Happy อี เอ็กซ์ พี Plus นะครับ ก็คือ คูณ อี เอ็กซ์ พี ทุกเซิร์ฟนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยา ช่วง หกโมงถึงวันที่ สี่ ตุลานะครับ ช่วงเที่ยงคืนนั่นแหละ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ก็คือเที่ยงคืนนั่นแหละ คันกันทีนึง เนาะ ก็ ใครที่ต้องการ boost level ก็ รีบเร่งเก็บเลเวลกันได้นะครับ ช่วงนี้เซิร์ฟคูณ แล้วก็ใครจะปั้นตัวใหม่อะไรเงี้ย ก็ ปั้นมาได้เนาะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เก้าเก้าเปลี่ยนคัสสามแหละ ไม่ ไม่น่านาน วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ซึ่ง ก็ขอชื่นชมในเรื่องของ บอทอีกทีเนาะ แล้วก็ขอพูดถึงใครที่ใช้ Data ใครที่ใช้มาโคร ใครที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือบอท เลิกเถอะครับ อย่าเอาเปรียบกันเลย คุณเอามาฟังผม คุณอาจจะไม่ชอบใจก็ได้ ผมไม่ว่า แต่คุณอย่าเอาเปรียบผู้เล่นด้วยกันเลยนะครับ เออ มันไม่ได้เท่หรอก แล้วเขามีคำพูดหนึ่งนะครับ ผมโคตรชอบเลย ประมาณว่าใครที่มาเยาะเย้ยว่า เอ๊ยยังบอทได้อยู่นู่นนี่นั่น ทำเป็นหัวเราะเยาะชอบใจ เขาบอกว่า ยังไม่ถึงคิวคุณนะครับ คุณเตรียม ตัวเตรียมใจรอได้เลย เออ อาจจะเป็นคำพูดที่เท่นะ เพื่อนๆมาฟังผมอาจจะแบบ โอ้ย มึงนี่อวย GGT ขายฝัน เดี๋ยวมันก็มาอีก ก็ลองดูครับ ถ้าเขาไม่ดี เดี๋ยวผมจะมาวิจารณ์เขาเอง แต่ตอนนี้เขาทำได้แล้วเห็นผลหลายๆคน บอกว่ามันหายไปจริงๆ ผมก็เลยบอกว่า เออ ดี ก็ชื่นชมครับ คลิปนี้ GGT อาจจะไม่เกลียดผม แต่อาจจะเป็นคนที่เข้ามาดูเกลียดผมแทนนะครับ แต่ผมขอพูดในมุมมองของผมเนาะ เออ ก็ อ่ะ มาช้าแต่ก็มานะครับ วันนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในอัปเดตหน้านะครับ ส่วนวันนี้สวัสดี